ขอเจริญพรแก่ท่านสาธุชนทั้งหลายนะ วันนี้ก็ มาตอบคอมเมนต์ ในเรื่องที่ว่า ปฏิบัติอย่างไร ถึงจะทำให้เห็นนรก เห็นสวรรค์ได้นั่นเอง การที่จะไปเห็นนรกไปเห็นสวรรค์ได้เนี่ย ถือว่ามันเป็นไป ได้ยาก เป็นเรื่องที่ยาก ไม่ใช่ว่าจะไปเห็นได้ด้วยตาเปล่า มันก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ เพราะมันคนละภพกัน มันไม่ใช่ ภพของมนุษย์นั่นเอง ดังนั้นเนี่ย เวลาเรา จะฝึกยังไงให้เห็นนรกเห็นสวรรค์ได้เนี่ย ต้องบรรลุฌานสี่เท่านั้น แล้วผู้ปฏิบัติน้อยคนน่ะที่จะบรรลุฌานสี่ยากมาก ยิ่งเป็นคนธรรมดา ยิ่งยากมากเลยของการที่จะได้ฌานสี่ แค่ฌานสองนี่ก็ถือว่ายากแล้วนะ ได้ฌานหนึ่งนี่ก็ถือว่าง่ายแล้วนั่นเอง สำหรับพื้นฐานในการปฏิบัติเพื่อจะได้ได้ฌาน มันก็จะต้องมีพื้นฐานในการรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ บางคนสงสัยมาว่า เอ๊ะ เราจะรักษาศีลยังไงให้บริสุทธิ์นะ ก็คือเราต้องประคองใจของเราให้ดี ไม่ให้ใจเกิดอกุศล ศีลของเราก็จะบริสุทธิ์ไปเองนั่นเอง ถามว่าในเรื่องของฌานเนี่ย ถ้าไม่มีศีลเนี่ยเข้าฌานได้ไหม ก็สมัยฤาษีก็เข้าฌานได้ มีมาก่อนพุทธกาลอีก สมัยของพระเทวทัตเนี่ย ก็สามารถเข้าฌานได้ แต่ฌานมันเสื่อมไปเรื่อยๆ เพราะมันไม่มีศีลนั่นเอง ของพระพุทธเจ้าเรียกว่าฌานโลกุตระนั่นเอง ของ พวกฤาษีเรียกว่าฌานโลกิยะ ซึ่งเกิดขึ้นตั้งได้ไม่นานแล้วก็ดับไป ดังนั้นในเวลาเราปฏิบัติจริงๆเนี่ย เราก็จะนั่งให้เหมือนพระพุทธรูปเท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายนั่งตัวตรงปรับท่านั่งแบบสบายๆ บางสำนักเนี่ย สอน สอนให้เพ่งดูลมหายใจเข้าออก สอนให้หายใจเข้าพุทออกโท สอนให้นะมะปะทะสัมมาอรหังมั่ง ของครูบาไม่มี ของอาจารย์ไม่มีเลย ของหลวงพี่ไม่มีเลย มีแต่การพิจารณาดูลมหายใจเข้าออก นักปฏิบัติธรรมใหม่เนี่ย ปฏิบัติไปแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยสงบเลย รู้สึกกระวนกระวาย มันก็เป็นธรรมชาติของจิตนะญาติโยม จิตที่มันไม่สงบมาตั้งนานแล้วอยู่ๆจะให้มันมาสงบเนี่ยมันเป็นไปได้ยาก สภาวะจิตก็เปรียบเทียบเหมือนลิง ซึ่งกระโดดไปกระโดดมา เราจะทำยังไงให้ลิงนะมันหายกระโดดไปกระโดดมา เราก็ต้องหาผลไม้มาให้ลิง เปรียบเทียบเหมือนเด็ก เด็กที่มันกระโดดไปกระโดดมา กระโดดมา ซุกซน เราทำยังไงให้เด็กหายดื้อ เราก็ต้องหาขนมนมเนยของเล่นมาล่อเด็ก สภาวะจิตก็เหมือนกันจิตมันไม่มีที่พึ่งมันไม่เคยฝึกมา มันก็ต้องไม่สงบเป็นธรรมดา ให้เราฝึกไป เรานั่งไปแล้วรู้สึกปวดตามเนื้อปวดตามตัวปวดแข้งปวดขา เกิดทุกขเวทนาให้มีสติรู้ทัน ให้มีสติรู้ว่ามันเป็นสภาพที่เป็นทุกขังไม่อาจทนสภาพเดิมได้เลย เมื่อกี้มันยังไม่ปวดเลยทำไมตอนนี้มันปวดเพราะเป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตนสักแต่ว่าเป็นธาตุดินน้ำลมไฟมาประชุมกันเราจึงไม่อาจบีบบังคับบัญชาการให้เรารู้ตามความจริงอย่างนี้เขาเรียกว่าปัญญาอบรมสมาธิ นะ ต่อมา อาการทุกขเวทนามันก็จะค่อยๆดับไปดับไปจิตมันก็จะค่อยรวมตัวรวมตัวรวมตัวจิตมันก็จะสงบ จิตมันก็จะเริ่มตั้งมั่นมาอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก มันก็จะเกิดอาการ ขนลุกขนพองสยองก้าวน้ำตาไหลซาบซ่าเกิดขึ้นเกิดโล่งๆเบาสบายเขาเรียกว่าอารมณ์ปิติอารมณ์สุข เกิดวิตกวิจารเกิดการพิจารณาคำบริกรรมโดยอัตโนมัติ สติมันจะมาเพ่งอยู่กับลมหายใจเข้าออกโดยอัตโนมัติเอง แล้วก็เป็นอารมณ์เดียวไม่มีอารมณ์อื่นมาแทรกแซงนะ แต่ห้ามไปยินดียินร้ายโดยเด็ดขาด ถ้าเราอยากจะได้ฌานสอง พอ อารมณ์ของฌานสองไปแล้วจะเป็นยังไงก็คือ ลมหายใจมันเหมือนจะเบาบางไปเหมือนกับเราไม่ได้หายใจคำบริกรรมหายไป เมื่อมาสู่ฌานที่สามแล้วเป็นยังไงจะบอกบอกรายละเอียดเมื่อคำบริกรรมหายไปแล้วอารมณ์ปิติก็หายไปเหลือแต่อารมณ์สุข อารมณ์สุขแล้วก็เอกคตายังอยู่ นะเมื่อฌานสี่ก็คือละความพอใจความไม่พอใจออกเสียได้เหลืออุเบกขา เข้าไปสู่พรหมลูกฟักนั่นเองอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องยากนะสำหรับที่จะได้ฌานสี่ เมื่อได้ฌานสี่ไปแล้วเนี่ย มันก็จะสามารถถอดจิตได้ถอดวิญญาณได้ สามารถไปเห็นนรกไปเห็นสวรรค์ไปเห็นเทวดาได้ น้อยคนที่จะปฏิบัติได้นะ ร้อยคนเนี่ย ร้อยคนจะปฏิบัติได้ถึงห้าคนหรือเปล่าอันนี้ก็ถือเป็นเรื่องยากนะ ไม่ใช่ว่าเป็นเป็นเรื่องที่ง่ายๆนั่นเอง แต่ถ้าเราพูดถึงพระอนาคามีคือท่านได้ฌานสี่แน่นอน แต่ถ้าคนธรรมดาสามารถปฏิบัติให้ได้ฌานสี่ไหมก็ก็ได้แต่มันมีน้อยไงมันไม่ได้มีมากไง นะพระโสดาบันก็คือขั้นปฐมฌานนะพระอนาคามีก็คือขั้นฌานสี่นะ ประมาณนี้ พระโสดาบันก็อยู่ประมาณปฐมฌานฌานสอง ประมาณนี้นะ เจริญพรจ้ะ ตามนี้นะ